ค่ะ ช่วงที่สองของรายการตลาดวิเคราะห์ค่ะ เรากำลังพูดคุยอยู่กับนักขายเงินล้านแห่ง Successmore Being ค่ะ อ่า ดรจอย แล้วก็คุณพัฒน์นั่นเอง มาสู่เส้นทางพ่อค้าแม่ขาย หยิบจับเงินแสนได้หรือเปล่า เงินล้านได้หรือเปล่าที่นี่ หรือว่าไปขายของดีกว่า อ่า ดิฉันท้าคุณเลยนะ ประเด็นนี้ อืม
จริงๆการขายของก็เป็นอาชีพที่สุจริตเป็นอาชีพที่ดีครับแต่ว่า
ค่ะ
ในมุมมองของผมเองเนี่ยผมมองว่าถ้าเรายังทำงานโดยขึ้นอยู่กับมือของเรา
อืม
วันหนึ่งเนี่ยเราคงต้องป่วยเราคงต้องแก่ลงเรื่อยๆผมมองว่า
อื ม
ผมมองว่าถ้าหากว่าตัวผมเองเนี่ยตัดสินใจทำงานสองอย่างคู่กันมีสองกระเป๋ามันย่อมปลอดภัยกว่า
กระเป๋าซ้ายกับกระเป๋าขวามีทั้งคู่เลย
ใช่ครับอันนั้นคือตอนความรู้สึกตอนแรก
อ๋อ อ๋อ
ตอนแรกเริ่มต้นนะครับ
นี่คือเราคิด
คือเราคิดว่ามันน่าจะเป็นรายได้เสริมที่ดี
อ๋อค่ะ
ครับ
คิดตรงนี้เป็นรายได้เสริมตอนแรก
ตอนแรกๆใช่ครับ
ค้าขายเป็นอาชีพหลัก
ขายเป็นอาชีพหลักเพราะมันต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
<laughs> คุณคะ แล้วสุดท้ายมันพลิกกันยังไง
ครับ มันพลิกตรงที่ว่าหลังจากที่เราเข้ามาเนี่ยเราพบว่าธุรกิจมันไม่ใช่แค่การชวนคนขายของละ
ค่ะ ค่ะ
มันคือการที่เราถ้าเราทำแล้วเราลงไปช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จด้วยตัวเราก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยแล้วเขาก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วย
อือฮึ ค่ะ อืม
ผมเริ่มเห็นว่ามันเป็นงานที่วินวินคือได้ด้วยกัน
อือฮึ
มันเริ่มสนุกในการทำงานมากขึ้นเวลาที่เราออกไปช่วยทีมงาน
ค่ะ
ครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่เราเริ่มได้รับนะครับจากต้องยอมรับว่าเดือนแรกที่เราไม่
หลักร้อยบาท
หลักร้อยบาทเลยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอผมได้เข้าเรียนรู้กับธุรกิจ
อืมค่ะ
Successmore จากคอร์สอาจารย์นพนี่แหละ
ของจริงเรียนรู้ของจริงสัมผัสของจริงเป็นยังไง
ใช่ครับ ผมใช้เวลาห้าเดือนเนี่ยรายได้กระโดดขึ้นมาเป็นรายได้หกหลักต่อเดือนเลย
อือฮึ หลักแสน
เพียงห้าเดือนด้วย
ดิฉันช็อกคุณช็อกไหมตอนนั้นอ่ะ
ต้องเรียกว่าตอนแรกๆที่เราคิดมันก็ดูไกลแต่ว่าพอเราได้ทำมันจริงๆเรารู้ว่าจริงๆแล้วมันมีเส้นทางที่ถูกออกแบบให้เราเดินตามแล้วเราสำเร็จได้จริงๆเลย
ค่ะ เออ มันอยู่ใกล้แค่เอื้อม อ๋อมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่เลือกเดิน
ครับ
เราแค่ไปค้าขายแล้วตรงนี้เป็นเสริม
<laughs> ใช่ครับ
คนละเรื่องกันเลยนะ
ใช่ครับ
นี่แหละค่ะเข้าสู่เส้นทางเงินแสนแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยเงินล้าน ดรจอยค่ะ
ค่ะ
ชวนคนมาก็เยอะด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลย ดิฉันละเครียดฟังแล้ว แต่ชวนให้เขาสำเร็จเหมือนเราได้ไหม
เอ่อชวนให้เขาสำเร็จเหมือนเราได้ไหมจริงๆเนี่ยเอ่อเวลาเราเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยเราทุกคนย่อมคาดหวังในเรื่องของความสำเร็จนะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอเขาเข้าสู่ธุรกิจ
ค่ะ อืม อืม
Successmore เนี่ยเอ่อเราก็เรียกว่าวัฒนธรรมองค์กรของ
ค่ะ
Successmore นะคะแล้วก็เอ่อเราก็จะบอกให้เขารู้ก่อนเลยว่าการที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็ต้องออกไปช่วยเหลือผู้อื่น
ค่ะ อือฮึ เหมือนกัน
ให้มากพอใช่ค่ะ
อืมอืม
นะคะแล้วก็เขาก็ต้องเข้ามาเรียนรู้นะคะเข้ามาเรียนรู้อะไรบ้างเรียนรู้เรื่องสินค้านะคะเอ่อเข้าคอร์ส
ค่ะ ค่ะ
Start Your Business with Why นะคะค้นหาแรงบันดาลใจค้นหาคุณค่าและความหมายของตัวเองนะคะเรียนรู้ทักษะในการสร้างธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเอ่อคอร์ส
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
Get Start นะคะแล้วก็เข้าฟังก์ชันงานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากผู้ประสบความสำเร็จมากมายหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นงาน
ค่ะ อือฮึ
Inspiration นะคะแล้วก็งาน
ค่ะ
The Success
อือฮึ
ซึ่งฟังก์ชันงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่ะบริษัทสนับสนุนนะคะบริษัทจัดฟังก์ชันงานให้เราทุกๆเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเราเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยกันกับองค์กรกับคนที่เราชวนมาว่าถ้าเขาต้องการความสำเร็จที่เรียกว่าเป็นความสำเร็จระดับสูงๆเลยนะ
อืม ค่ะ อืม แบบสัมผัสได้
ใช่จับต้องได้เขาต้องเข้ามาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองต้องช่วยเหลือผู้อื่นให้มากพอเพื่อเขาเรียกว่าสร้างให้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ สร้าง
ให้เขามีภาวะความเป็นผู้นำแล้วก็ออกไปส่งมอบธุรกิจดีๆแล้วก็จะเกิดความสำเร็จร่วมกัน
ความสำเร็จร่วมกัน อืม อ๋อ นี่คือวางเป็น
ค่ะ
step เลย
ค่ะ
ด็อกเตอร์ได้สัมผัสเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านหรือยังคะเนี่ย
สัมผัสแล้วค่ะ
สัมผัสแล้วนะคะหลายคนบอกว่าเอ๊ะเป็นด็อกเตอร์หาเงินยากไม่ยากค่ะ
ใช่
ง่ายกว่าคนอื่นด้วย
แรกๆค่ะเข้ามาสู่ธุรกิจเนี่ยแน่นอนเราทุกคนนะคะที่เข้ามาก็คงไม่มีใครได้หลักล้านในเดือนแรกใช่ไหมคะเดือน
ค่ะ เออ โอ้ ล้านเดือนแรกนี่เรื่องใหญ่ค่ะ
แรกๆเราเข้ามาเราก็มีคอมมิชชั่นที่น่ารักๆนะคะก็
อ่าค่ะ
สิบวันแรกก็ได้คอมมิชชั่นน่ารัก
ค่ะ
หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท
อ๋อ นี่ก็คือเป็นกำลังใจนะอ้อ
ใช่ค่ะคือเป็นกำลังใจให้เราแล้ว เพราะว่าธุรกิจเรามันเป็นธุรกิจที่เรียกว่าลงทุนต่ำนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็มีระบบเรียนรู้ช่วย เราเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะคะมันก็สามารถสร้างรายได้จากหลักพันขยับขึ้นมาเป็นหลักหมื่น
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
หลักแสน
ค่ะ
แล้วก็หลักล้านได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็พอแรกๆ เดือนแรกรายได้น่ารักน่ารัก
อืม
หนึ่งพันสามร้อย
อือฮึ
บาท เราก็ happy นะคะ ภูมิใจกับรายได้ที่เราได้
อืมดิฉันยังภูมิใจแทนเพราะว่าเราลุ้นจนกว่าเยอะเลยหลักร้อย <laughs> อันนี้หลักพันนะคะนี่คือทุกคนต้องสัมผัสตรงนี้ก่อน
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะก้าวกระโดดหลังจากนั้น
จากนั้น จากนั้นก็ใช้เวลา สาม เดือน ก็สามารถแตะรายได้หลักแสนได้
อืม สามเดือนเท่านั้นโอ้โห
สามเดือนใช่ค่ะ
ต้อง recruit กันเยอะ ขายสินค้าเยอะหรือว่ายังไงคะ
ไม่ค่ะ จริงๆ เอ่อ เข้ามาเบื้องต้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยแน่นอนเราต้องออกไปสปอนเซอร์ไปแนะนำนะคะพอแนะนำเขาเข้ามาแล้วเราต้องทำยังไงก็ได้
อืมแนะนำค่ะ
ให้เขาอะเข้าใจธุรกิจเหมือนที่เราเข้าใจ
อ๋อ เสริมสร้างความเข้าใจที่แท้จริงอ่า
ใช่ จอยก็ใช้เทคนิคโดยที่เมื่อจอยแนะนำเขาเข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ
จอยต้องให้เขาเข้าใจแล้วก็เรียกว่า เอ่อ มีความมุ่งมั่น มีแรงบันดาลใจในการออกไปสร้างธุรกิจเหมือนกัน
อ่า
ก็คือ
ค่ะ
พาเขาเข้าคอร์ส Start Your Business with Why เลยค่ะของจอย
มีพลังเหมือนเราอ๋อค่ะ
ใช่มีพลัง มีค้นหาคุณค่าของตัวเองแล้ว รู้แล้วว่าเฮ้ยตัวเองมีศักยภาพนะแล้วเราก็สามารถส่งมอบคุณค่าได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วบวกกับความพร้อมที่บริษัทมีให้เราอะค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้า
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งแบบ คนทานแล้วเห็นผล
อืม
คือแบบว่าในช่วง สามถึงเจ็ด วันแรกเนี่ยจะบอกเลยว่าความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ Successmore เนี่ยใครทานก็ชอบใครทานก็รู้สึกประทับใจ
ค่ะ อือฮึ
มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสร้างองค์กรที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะพอ
อืม ค่ะ กลายเป็นว่าเรา success ตามคำของบริษัทเลยนะในกลุ่มค่ะ
ใช่ค่ะพอเอ่อมีรายได้หลักแสนก็ขยับขึ้นมาหลายๆแสน
อ
นะคะแล้วก็ขยับขึ้นมาหลักล้าน
ืม วันนี้ถึงหลักล้านแล้วนะคะนี่ก็ไปไกลแล้วนะทางนี้หลักหลักแสนแล้วต้องบริหารทีมงานทีมงานยากไหมเหนื่อยไหมหรือว่าโอ้โหพลังเครือข่ายมันเยอะเหลือเกินเอาไว้ไม่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือตอนแรกๆเรามองว่างานธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันจะได้ต้องเจอคนเยอะๆจริงๆก็แอบคิดเหมือนกันนะว่าเออเราจะดูแลคนทั้งหมดได้ไหม
อืม ใช่ไหมเออดิฉันก็คิดเหมือนกันเออ
นะครับแต่ว่า ใช่ครับแต่พอถึงจุดๆหนึ่งที่พอเราทำขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ต้องเรียกว่าระบบการพัฒนาที่บริษัทได้สอนเราอ่ะ
อืม
มันทำให้เราเนี่ยเอาสิ่งนี้ไปสอนให้กับทีมงานต่อแล้วพอเราสอนเขาเนี่ยเขาก็สามารถสอนต่อได้
อื ม ค่ะ
คือ Successmore มีมีขั้นตอนการเดินธุรกิจที่ทำให้ตัวผมเองเนี่ยแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีความพร้อมมาในตอนเริ่มต้นแต่ว่าคือมันเรามาได้ไกลกว่าที่เราคิดเยอะแล้วครับกับกับกับถึงณปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งถ้าในฐานะพ่อค้าคนหนึ่งเลยนะ
อือฮึ
ผมคิดว่าถ้าตอนที่เราขายของได้ ห้าพัน บาทต่อวันเราโคตรดีใจเลยแม้ว่าทั้ง
มันเยอะมากนะ
ทั้งเดือนมันจะมีแค่ไม่กี่ครั้ง <laughs> ใช่
ไม่กี่วันที่ขายได้
ซึ่งถ้าเราทำธุรกิจนี้แล้วเราได้แสนห้าเนี่ยเรารู้สึกว่าคือมันดีมากสำหรับเราแล้ว
ค่ะ อืม
ถึงณปัจจุบันการมีรายได้เจ็ดหลักต่อเดือนมันไกลเกินฝันไปเยอะแล้วครับ
อื
ทั้งหมดมันน่ามันน่าจะเกิดจากการที่บริษัทมีระบบการฝึกอบรมที่ดีแล้วโชค
ม